สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอของ
เดี๋ยว พี่เขียนชื่อ
iPhone 11 Pro Max นะคะ
ตรงสี
ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ย คุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ จอจะมี 2 แบบนะคะ จะมีจอ TFT กับจอ LED นะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอ LED นะคะ อันนี้เป็นจอที่เปลี่ยนไปนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ
แล้วจอเอ37นี่แบบ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ย คุณภาพจอเป็นยังไงนะคะ
A37
เริ่มแรกเราก็จะมาดูที่ แสงสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าเพิ่มแสงสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นแสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ
Oppo A37 ราคาเปลี่ยนจออยู่ที่ 900แล้วก็ใช้เวลา
ต่อไป แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปเรามาดูที่ทูโทนกันบ้างนะคะ นี่นะคะทูโทน จอมีทูโทนนะคะ เปิดปิดได้นะ นี่นะคะ ทัดได้ไม่หลุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ สัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ สีจอ ดูสีจอนะคะ สีจอ เรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอสามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ